เป็นห่วงนะ
ไม่ เบื่อลูกเบื่อหลานแทนที่กูจะอยู่
โจโจโจ
กูจะอยู่ร้อยห้าสิบอ่ะ
ระวังลมเลยไม่
เอาอวยพรเลยอวยพรอวยพรเลยอวยพรเลย มึงบ่นให้กูแค่ร้อยกูจะอยู่ร้อยห้าสิบ ใครจะทำไมอ่ะเออเอาโอเค กูจะ เออกูจะอยู่ร้อยห้าสิบใครจะทำไม
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
เออใครจะทำไม เออร้อยห้าสิบอ่ะ โอเค
ร้อยแปดสิบจะเป็นยังไงอาจารย์
ลิ้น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 
เอาเอาน้องน้องเขาร้อยกันแล้วกัน
ลิ้นน่ะดึงจอกไว้เด้อ
ผมผมขออนุญาตนิดนึงครับ อยาก อยากตำหนิพี่ช้างนิดนึงว่าปีนี้ก่อสร้างเป็นเจ้าภาพจัดงานเนี่ยจัดยิ่งใหญ่ไป แบบนี้มันหงำพวกผมนะครับผม ทีนี้มีปัญหาว่าปีหน้าเนี่ยช่างไฟฟ้าเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาจะเครียดเลย โอ้นี่เล่นติดไฟตั้งแต่ปากซอยเลยเนี่ยจัดอลังการเกินไปเลยครับ
ไฟฟ้าติดจาก
อยากตำหนิพี่ช้างนิดนึง
บ้านน้อยนะ
จากมันน้อย
ไปจากบ้านน้อยมาเลย
โอ้ยทำ
แม่นหมดเลย
มาตรฐานดีเกินไป
มันทำให้คนอ่ะมันทำให้คนที่จะจัดปีต่อไปหนักใจ
มีเครื่องมือมีทีมงานเยอะนะครับ พี่ทรงศักดิ์เครียดเลยปีหน้าเนี่ย
แต่เวลาจีบสาวนะ เวลาจีบสาวนะ ก่อสร้างมันสกปรก
ก่อสร้างเนี่ยสุดยอดเลย ปีปีหน้าไฟฟ้าครับพี่
ไฟฟ้า
ครับ
ไฟฟ้ากับเจ้าเลย
ผมอิเล็กทรอนิกส์ผมจัดมาแล้ว
อิเล็กทรอนิกส์เขาจัดแล้ว
รอดตัวไปผมรอดตัว แต่ขอชมเชยครับ
ก่อสร้างอย่างที่ฉันตีเท่านั้น
เฮ้ยเรื่องของกู
เรื่องของกู
พี่พี่บอลเรา
มีคนเดียวเบิ่งเด้ออย่าขาดอย่าแพงเด้อ เม็ดอันนี้อะไรเทคนิคอยู่คนเดียวดิไป ที่ข้าก็ข้าบ่ได้ที่แกงก็แกงบ่ได้ ก่อสร้างเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้ามีไฟเนี่ยเลยตั้งแต่เราคนเดียวเลยดิ รักกันวันนี้ดีกว่า เพื่อว่าพรุ่งนี้
แต่ก่อนเนี่ยมูผมบอก